ผมเชิญคุณยุ้ยละ
แม่
มาแล้ว
นี่ต้องทำอะไรอ่ะ ไอ้มาแล้ว โอเค อย่าจับผมอย่าจับผม
คุณยุ้ยจะไปไหน
อย่า
โอเคปะ
เลย
เคยผ่านไปแล้วก็ไม่ยากหรอกใช่ไหม
ใช่แล้วเคยผ่านมาแล้วไม่ยากหรอกนี่ผมเซียนเลยคราวนี้ นี่ไง นี่ไง นี่
อืม
นี่พอคอมดีเอ้ยพอปรับต่ำแล้วเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
นี่อ๋อ
ไปแล้ว
ไปเราด้วย เราด้วย ฮึบ
แอนตูด
ไม่ขึ้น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  จับมือผมไปที
นี่นะคุณยุ้ย เอาหัวขึ้นมาโอเค
โอเคได้แล้ว ลา ไปอย่างรวดเร็วโอ๊ย
เอ้ยคุณยุ้ยเกาะขาผม <laughs> คุณยุ้ยจับขาผมเมื่อกี้ วู้ฮู
เราด้ว้ยไปใช่ปะ
ไปแล้วเวลาไม่เคยคอยใคร
เอ้ยตรงนี้ไปยังไงเนี่ย
กระโดด
ว้า
เออคุณยุ้ยคุณยุ้ย
เหมือนคนเมา เฮ้ย อย่าโอ๊ย
ไงน่ะกระโดด อ่า
เออ
วู้ฮู้ เออ คุณยุ้ย
เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
โอเคได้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  ไปเวลาไม่เคยคอยใครโอ้ยโอ้ย คุณยุ้ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยเกาะหัวผมไม่ได้ คุณยุ้ย รีบขึ้นมา
คุณเอาหัวคุณปล่อยสิ
หัวผมปล่อยไม่ได้เดี๋ยว หัวมันที่เป็นปลาเลยโอเค
เหมือนปลาเลย อันนี้คืออะไร
นี่ครับนี่เราต้องดันเปิดทางได้หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ มัน <laughs> เออไม่จับมือ เราต้องมาตรงนี้ คุณยุ้ยทำอะไร
ตรงนี้
คุณยุ้ย
ไปได้ยัง เฮ้ยมาได้แล้ว
มันมีทางให้ไปต่อไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวปีนขึ้นรถไฟ
โอ้โห น่าจะต้องปีนขึ้นรถ
เนี่ย
เกือบตกแล้วเมื่อกี้
ถ้าตกก็มันก็น่าจะมาเกิดตรงนี้นะเพราะว่ามัน save ละ
โอ๊ย <laughs> ทำอะไร
<laughs> เต้น
<laughs> ชาวล็อกชาวล็อก
โอเคไปกันเลย
มีท่าน
เอาคุณยุ้ย <laughs> คุณยุ้ย จับผมทำไม
มือติด มือติด มือติดพอดี
อ่า
เนี่ย เฮ้ย
อ่า ไปอันนี้เราก็ไปปกติเลยอุ้ย
<laughs> เหมือนปลาเลย โอ้ยเฮ้ย
ไป ตรงนี้ก็ไปปกติ
ปกตินี่มีหลุมไหมชิบ
นี่ครับ
โอเค
นี่ คุณยุ้ย
เฮ้ยไปไหน
<laughs> เผลอไม่ได้ต้องหัวต้องมือติดหัว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เราต้องถ่วงน้ำหนักครับว่า เนี่ยคุณยุ้ยยืนตรงนี้ครับคุณยุ้ยยืนตรงนี้ไป
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะไปตรงนู้น
เดี๋ยวขึ้นก่อน ได้แล้ว
อ่า วู้ อ่า ปึ๊บ ปีน100 เมตร
คุณลิกกี้ทำอะไร
มันต้องดันมันต้องดันดึงดึงดึงอะไร อย่างนี้ ทีนี้คุณยุ้ยต้องไม่ใช่ดิ ทีนี้เราไปทีละคนแล้วกัน อันไหนคุณยุ้ยมานี่
อืม
มานี่มานี่ อ่า ทีนี้คุณยุ้ยกระโดดไปตรงนู้น กระโดดขึ้นไปปีนปีนปีนขึ้นไปตรงนู้น วู้ฮู้
ย่า
ตามผม โอเค ทีนี้เราก็น่าจะ
เอ๊ะ
อืม น่าจะปีนขึ้นไปได้ อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ หรือเปล่า
<laughs> ติดอ่ะ เล่นก่อน
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วผม มั่วมานี่มานี่ ผมสมองผมเพิ่งประมวลผลเมื่อกี้
อืม อะไรเหรอ
ก็คือเราต้องมาอย่างนี้เราต้องไปฝั่งนู้นครับ คุณยุ้ยไปยืนตรงนู้น เราไปฝั่งนู้น
โอ้ย
คุณยุ้ยไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปถ้าเดินเหมือนเพนกวิน
อุ้ย ต้องกอดฝั่งไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณยุ้ยตัวหนัก ไปเร็ว
เออ
ไปนู่นครับแล้วก็กระโดดขึ้นไป
อย่า
บาบาเลียน
ไม่ถึงไม่ถึง เอาใหม่
ต้องกระโดดครับต้องกระโดดกันต้องกระโดด
ไปเลย อ้าวลืมกระโดดอีกแล้ว
อ่ะนะเรื่อยๆมา วู้ฮู้ อ่า ตามผม ฮึบ อ่า
คือตกแล้ว
<laughs> ผมขึ้นมาพอดี
ขวางผมพอดีเลย
โอ้คุณอยู่น่าจะขึ้นเองได้เลย ชูมือ
ไม่ได้
ต้องรอนิ่งกันต้องรอนิ่งกันครับ
ทำไมมัน โอเค
อ่านี่แหละ
โอเค เฮ้ย
อ่า นี่ไป
แล้ว โอ้ย เฮ้ยไม่ถึงถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง ไม่นะ
อ่ะคุณยุ้ยผมแอนตูดเหรอ
รอด้วย
ผมแอนตูดท่ากอริลลาเหรอ
แอนตู
นี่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 
โอ้ย
ตูดเอาตูดผมไปดู
เดี๋ยว
นี่ผม
เออ ลบ
<laughs> ไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า อู้ อ่านี่ อันนี้เราเป็นเด็กซนได้ด้วยนะครับดูนี่ คุณยุ้ย
ทำอะไรโอ้อะไรวะน่ะ
เด็กซน
ลิกกี้อย่าทำแบบนั้น
เพราะคุณยุ้ยทำเอง นี่ไงเกมมันทำร้ายเราไปเยอะตาเราทำร้ายเกมบ้าง อุ้ย เดี๋ยวคุณยุ้ยใจเย็น
โอ๊ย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 
ไปไม่ต้อง
อย่านะ
อะไรมาก ไปเลยวู้ฮู้